ณ วัดแห่งหนึ่ง เณรน้อยถามหลวงตาว่า หลวงตา คนเราตายแล้วไปเกิดใหม่เลยไหม หลวงตายิ้มอย่างเมตตา เณรน้อยเอ๋ย เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนัก แต่ผมอยากรู้หลวงตา เณรน้อยคะยั้นคะยอ เอาอย่างนี้ ลองดูดอกไม้ดอกนี้นะ หลวงตาชี้ไปที่ดอกไม้ที่กำลังเหี่ยวเฉา เมื่อดอกไม้โรยรา กลีบดอกร่วงหล่นไป มันหายไปเลยหรือเปล่า เณรน้อยส่ายหน้า ไม่นี่ครับ มันก็กลายเป็นปุ๋ย บำรุงต้นไม้ต้นอื่นต่อไป ใช่แล้ว ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย เมื่อร่างกายนี้ดับไป พลังงานและกรรมที่เคยทำไว้ ก็จะส่งผลให้เกิดภพภูมิใหม่ แต่จะเร็วหรือช้า ขึ้นอยู่กับกรรมดีกรรมชั่วที่ได้สร้างสมไว้ แล้วถ้าทำแต่กรรมดีล่ะครับ ถ้าทำแต่กรรมดี จิตก็จะผ่องใส ไปสู่สุคติได้ง่าย แต่ถ้าทำกรรมชั่ว ก็อาจจะต้องชดใช้กรรมก่อนที่จะได้ไปเกิดใหม่ ผมเข้าใจแล้วครับหลวงตา สำคัญที่สุดคือการทำความดี ละเว้นความชั่ว ใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วเณรน้อย การทำความดีต่างหากที่จะนำพาเราไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ ไม่ว่านานแค่ไหน ไม่ว่านานแค่ไหน